สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าดวงดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณจะเป็นเรื่องอะไร นะเดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Pentacles 4 ไม้เท้า Devil นะคะ King of Swords แล้วก็จะเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ 6 เหรียญ Page of Cups 10 ไม้เท้านะคะ 2 ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้าย 7 เหรียญ เป็นราศีนะที่จะมีโชคลาภทางการเงินนะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ มีโอกาสดีๆนะในการทำเงินเพิ่มขึ้นนะได้เจอหนทางในการทำเงินใหม่ๆนะคะ จะหาเงินได้มากขึ้นนะที่มาจากการใช้ความรู้ความสามารถ แล้วก็ความมานะพยายามของตัวคุณเองนะคะนะช่วงนี้มือขึ้นทำอะไรก็จะเกิดเป็นความสำเร็จนะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆ สิ่งที่คุณทำอยู่มันกำลังจะ สร้างเม็ดเงินนะที่มีมูลค่าสูงเลยทีเดียวนะคะหรือจะได้เงินพิเศษนะได้เงินค่าตอบแทนจากการลงทุนอะไรใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะคะ รวมถึงนะชีวิตมันจะมีโอกาสดีๆนะเข้ามาอีกนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะ นอกจากโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินแล้ว ก็ยังมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานด้วยนะได้ทำงานที่มัน ท้าทายความสามารถมากขึ้นนะผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าให้โอกาสดีๆนะคะ ให้คุณได้แสดงฝีมือนะได้อย่างเต็มที่เป็นช่วงที่นะคุณจะได้โชว์ของนะคะนะมีอะไรดีๆก็นะ งัดออกมาให้หมดเลย ก็จะทำให้คุณนะได้รับการสนับสนุนที่ดีในเรื่องของการทำงานนะคะนะถือว่าเป็นราศีที่ดวงขึ้นนะช่วงนี้เปล่งปลั่งนะมีราศีมีออร่านะคะ มีคนสนใจนะในตัวคุณมากมาย ถ้าคุณ ทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีคนมาขอเป็นหุ้นส่วนนะหรือมา ร่วมทำธุรกิจกับคุณนะก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะคะนะธุรกิจก็เติบโตก้าวหน้าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆพอมันจะดีอ่ะมันก็ดีแบบเกินความคาดหมายนะดีแบบเหนือจินตนาการกันเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าเหลืองกับคำทำนายของอาจารย์มากเกินไปเราเคยทำดีอย่างไรขยันอย่างไรขอให้นะมุ่งมั่นตั้งใจขยันอย่างนั้นต่อไปนะคะมันก็จะยิ่งนะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นด้วยนะ4ไม้เท้านะคะความมั่นคงในเรื่องของการทำงานนะใครที่ทำงานมานานนะคะการทำงานก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความไว้วางใจให้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความก้าวหน้าในชีวิตเพิ่มมากขึ้นหรือถ้าใครกำลังบุกเบิกทำธุรกิจอะไรใหม่ๆก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะคะแล้วก็จะสร้างเงินนะสร้างกำไรที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะบางทีจุดเปลี่ยนชีวิตมันก็เกิดขึ้นจากการลงมือทำนะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของเรานั่นเองนะคะแล้วก็เป็นราศีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะดูจะเมตตาคุณเอ็นดูคุณดีมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านคอยปกป้องนะคุ้มครองดูแลให้คุณนะคะ ปลอดภัยนะแล้วก็ทำอะไรจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะนะกันคนไม่ดีไม่ให้มาทำอะไรเราได้แล้วก็ใครที่คิดไม่ดีกับเราเป็นศัตรูเราคือเขาจะแพ้ภัยไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแต่เราก็อย่าไปพูดว่าร้ายคนอื่นนะอย่าไปทำร้ายใครนะคะนะใครคิดไม่ดีกับเราก็ให้ผลของการกระทำนะก็ย้อนกลับไปหาเขาเองดีกว่าเราไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งนั้นเพราะว่าถ้ายิ่งตอบโต้มันก็อาจจะทำให้เราดูไม่ดีก็ได้นะคะนะบางทีการปล่อยวางนะการอโหสิกรรมหรือการให้อภัยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะอย่างน้อยๆมันก็จะทำให้สถานการณ์จากที่แย่ๆอยู่มันก็อาจจะกลับกลายเป็นดีขึ้นได้หรือนะจากที่เป็นศัตรูกันอาจจะกลับกลายเป็นมิตรต่อกันก็ได้นะคะด้วยการให้อภัยนะการอโหสิกรรมกันนี่แหละนะคะแล้วก็ไพ่นะคะอยากจะสื่อนะให้ ชาวราศีพฤษภนะคะถ้าคุณนะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะก็อยากจะให้แบ่งปันนะสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะเหมือนได้ส่งต่อโอกาสดีๆนะที่เราเคยได้รับนะคะเราจะช่วยเหลือคนอื่นไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเสมอไปเราอาจจะแบ่งปันนะกำลังใจดีๆแบ่งปันความรู้นะคะแล้วก็เหมือนให้กำลังใจคนอื่นก็ได้นะคะยิ่งให้ก็จะยิ่งได้นะเป็นราศีที่ ถ้ามีการแบ่งปันมีการช่วยเหลือนะคะก็จะยิ่งทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะหรือนะคะในทางกลับกันก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรา support เรา นะทำอะไรก็จะได้รับแรงสนับสนุนที่ดี คนเราขยันอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องได้รับแรงสนับสนุนได้กำลังใจที่ดีด้วย ก็จะเป็นเหมือนพลังวิเศษที่จะทำให้คุณมีแรงฮึดสู้นะคะนะมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆต่อไปแล้วก็เป็นช่วงที่ ชาวราศีพฤษภอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยนะแต่ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมามันคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยของคุณในวันนี้มันอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็ได้นะคะนะถ้าคุณขยันอยู่ขอให้ขยันอย่างนี้ต่อไปเชื่อเลยว่าไม่นานคุณก็จะได้รับรางวัลของความสำเร็จนะกลับมาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะทำงานที่ไหนอ่ะมันเหนื่อยด้วยกันหมดไม่มีงานอะไรที่ทำแล้วนะสบายแต่ได้เงินสูงไม่มีนะคะ มันต้องคิดนะต้องลงมือทำนะต้องใช้หยาดเหงื่อแรงกายด้วยกันทั้งนั้นนะคะนะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของภาพลักษณ์นะภายนอกของตัวคุณ บางคนอาจจะไปเสริมสวยเสริมหล่อเพื่อเสริมบุคลิกภาพของเราให้ดูดีดูน่าเชื่อถือนะเวลาที่เราแบบดูดี มันก็มีคนอยากที่จะมาสนใจเรามาทำความรู้จักกับเรา มันก็ทำให้เราได้มีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงานการเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ยิ่งถ้าใครต้องเข้าสังคมต้องพบปะผู้คนนะรูปลักษณ์ภายนอกของเรามันก็สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราแล้วก็ คนที่พบเห็นก็เชื่อถือในตัวเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็โอกาสในการสร้างเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แต่ว่าการจะไปทำสวยทำหล่อที่ไหนนะก็ระมัดระวังด้วย ลองหาข้อมูลนะให้ดีนะคะ อย่าเห็นว่าราคาถูกนะ เพราะว่าทำแล้วมันอาจจะไม่มีคุณภาพนะ ต้องไปแก้ไขเสียเงินเสียความรู้สึกอีก ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะก็เป็นช่วงที่คุณอยากจะปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ภายนอก หรืออาจจะมีการไปเรียนเหมือนแบบเสริมบุคลิกภาพของเราให้ดูดีก็ได้ อาจจะไปเรียนเรื่องของการพูดนะคะ เรื่องของ การปรับเปลี่ยนความคิดอะไรบางอย่างก็ได้ คือในตัวคุณน่ะต้องมีอะไรปรับเปลี่ยนสักอย่างหนึ่งเพื่อนะคะสิ่งดีๆ เพื่อเรียกร้องนะคะ เหมือนแบบดึงดูดนะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถือว่านะเป็นราศีที่จะมีความโดดเด่นนะในตัวคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เด่นเรื่องงานนะ เด่นเรื่องเงิน เรื่องความรักก็ค่อนข้างโดดเด่นด้วยนะ ใครที่คาดหวังเรื่องของความรักดีๆ คนดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะ มีโอกาสที่จะสมหวังได้นะคะนะอาจจะเป็นคนที่ คุณเฝ้ารอคอยมานาน ถ้าคุณโสดเขาโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันได้ยาวๆกันเลยนะคะ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะจากการทำงานจากการ มี connection ต่อกันนะคะ มีความชื่นชมชื่นชอบในไลฟ์สไตล์ที่มันคล้ายๆกัน มันก็เลยเหมือนเป็นแบบพลังงานที่จะดึงดูดให้คุณสองคนนะที่จะรักกันหรือว่าสนใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าคนมีคู่นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ ได้แสดงความรักที่ดีต่อกันนะใส่ใจกันดูแลนะกันและกันเป็นอย่างดี บางคู่ก็อาจจะทำธุรกิจด้วยกันนะคะนะนอกจากเป็นหุ้นส่วนชีวิตแล้วก็จะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจด้วยนะเป็นคู่ที่จะช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนะก็ถือว่าโดดเด่นในหลายๆเรื่องกันเลย แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คือเรื่องของ บางทีนะเราอาจจะหลงนะคะงมงายในบางเรื่องที่มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ละคนมันก็อาจจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป แต่ถ้าเป็นความเชื่อที่มันสุดโต่งเกินนะมันก็อาจจะทำให้เราเดือดร้อนได้นะคะนะก็ระมัดระวังด้วยทุกสิ่งทุกอย่างก็ถ้ามากเกินไป มันก็อาจจะส่งผลเสียกับเราได้แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายเรื่องผิดศีลธรรมอะไรที่มันไม่ดีนะอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดนะคะนะควรกระทำแต่สิ่งที่ดีๆไว้จะดีกว่านะแม้สิ่งผิดกฎหมายมันอาจจะสร้างเงินนะให้เรามากมาย แต่นะมันก็ไม่ยั่งยืนนะคะ แถมยังอาจจะทำให้เราเดือดร้อนได้นะสู้ทำงานหาเงินนะแม้มันจะเหนื่อยหน่อย แต่มันก็เป็นความมั่นคงที่มีความยั่งยืนมากกว่านะคะนะก็ขอให้คุณได้เลือกในเส้นทางชีวิตที่ดีจะดีกว่านะมันก็จะนำพาคุณไปสู่นะคะความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ก็ขอให้หมั่นกระทำความดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะการทำความดีมันก็เหมือนมีเกราะบางๆนะคะ เป็นเกราะวิเศษที่จะป้องกันนะสิ่งไม่ดีให้เข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็จะช่วยส่งเสริมทำให้เราได้พบเจอนะคะสิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีงาม แล้วก็เป็นพลังงานที่จะดึงดูดนะคะ เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตอีกด้วยนะคะนะก็หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำใครทำใครได้นะคะอานิสงส์ผลบุญนี่แหละที่จะช่วยทำให้เรานะดลจิตดลใจให้เรานะคะได้ทำในสิ่งที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นและนี่ก็คือจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณนั่นเองนะคะ ก็ขอให้นะรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับนะคะการกระทำของตัวเราเองนะไม่ใช่ โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตนะคะ ตัวเรานี่แหละนะคะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะที่เป็น รูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรนะให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปแล้วก็ขอให้นะสิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมานี้จงบังเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ